ก็มีกรณีอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะก็คือเนี่ยเด็กวัยรุ่นนะอายุ
ครับ อืม ครับ
13-14 เนี่ยไปรวมกลุ่มกันขี่มอเตอร์ไซค์กับเพื่อนๆแล้วก็เกิดอุบัติเหตุนะฮะ
ครับ อืม
จังหวะนี้เขาบอกมีรถ Ford Everest เนี่ยกำลัง
ครับ
เลี้ยวตรงจุดกลับรถ
ครับ
แล้วก็เพื่อจะเข้าซอยก็ไปชนกับมอเตอร์ไซค์ของวัยรุ่นนะ
อืม
คนขี่เนี่ยอายุ 14 คนซ้อนอายุ 13 นะฮะสรุปคือตายทั้งคู่เลย
ครับตอนนี้ตายทั้งคู่แล้วฮะ
นะครับ ตายทั้งคู่นะฮะก็จังหวะที่รถคันนี้กำลังจะเข้าซอยเนี่ยเขาบอกว่ามองไม่เห็น
อืม ครับ
นะฮะมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายเนี่ยขี่มาด้วยความเร็วนะครับแล้วก็มีการชนกันเกิดขึ้นนะครับ
อืม
อ่ะเรื่องราวนี้คุณผู้ชมฮะ จุดเกิดเหตุอยู่ถนนสุขสวัสดิ์ปากซอยสุขสวัสดิ์ 92 หรือซอยปริ้นอยู่ที่พระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะฮะ เหตุเกิดคืนวันที่ 22 มิถุนายนนะครับ เนี่ยนะฮะเด็กที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ชื่อเด็กชายธาราวันหรือเข้าปั้นอายุ 14 คนนี้เสียชีวิตคาที่ ส่วนอีกคนหนึ่งเพื่อนที่ซ้อนท้ายเด็กชายอนาวันอายุ 13 นะฮะ ก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนะครับทีแรกเนี่ยสาหัสนะครับ
ครับ
ส่วนรถ ที่มาชนก็คือ Ford Everest สีดำมีนายทวัฒน์เต็งฮะเฮงอายุ 54 ปีเป็นคนขับ ก็ไม่ได้หนีไปไหนรอให้การกับทางตำรวจนะครับ
ครับ
นี่นะครับ
อืม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นคนขับรถบอกว่าตัวเองพร้อมกับภรรยาเนี่ยกำลังจะกลับเข้าบ้านอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์100 โดยใช้เส้นทางลัดเข้าซอยสุขสวัสดิ์ 92 เมื่อมาที่เกิดเหตุก็ได้จอดรถรอเลี้ยวขวาเข้าซอยบริเวณจุดกลับรถ ระหว่างนั้นมีกลุ่มรถจักรยานยนต์นะวิ่งผ่านหลายคันจนกระทั่งคิดว่าเนี่ยผ่านไปจนหมดแล้วนะฮะก็เลยเนี่ย ตัดข้ามถนนเลี้ยวเข้าซอยเป็นจังหวะที่รถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยวิ่งมาผ่านมาด้วยความเร็วพอดีก็เลยชนเขาอย่างจังนะครับเขาบอกเขามองไม่เห็นนะ
อืม
นี่นะฮะ
ครับ
ทีนี้วันนี้ ชินก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบเรื่องนี้
ครับ ครับ คือวันนี้เนี่ยเราไป2จุดอย่างจุดแรกเนี่ยก็จะเป็นจุดที่เกิดเหตุเนี่ยลักษณะมันก็คือเป็นถนนสุขสวัสดิ์นะฮะแล้วมันจะเป็นทางที่มันจะเป็นเกาะกลางจะมีอยู่นะพี่จงเป็น barrier อะแต่ว่าจุดที่เข้าเนี่ยมันจะมีรูให้นิดหนึ่งอะเพื่อจะเข้าซอย92ไปได้ไอ้จุดนี้แหละฮะที่จุดที่ชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยๆเพราะว่าซอยปริ้นเนี่ยมันจะเป็นซอยที่เชื่อมไปยังวัดคู่สร้างไปยังพื้นที่อื่นๆทั้ง ประชานิเวศเนี่ยก็ไปได้นะครับเขาก็เลยแบบว่าอยากจะสะท้อนถึงเรื่องของสัญญาณไฟจราจรก็ดีหรือว่าสิ่งที่มันเป็นลักษณะของป้ายเตือนภัยก่อนก็ดีเพื่อลดอุบัติเหตุอันนี้จุดแรกส่วนจุดต่อมาคือตอนนี้เนี่ยร่างของน้องเนี่ยไปอยู่ที่วัดคู่สร้างนะฮะในอำเภอพระสมุทรเจดีย์เนี่ยแหละครับ
ครับ
ไปที่วัดที่ศาลาบุญเติมเนี่ยไปเจอกับคุณย่าของน้องข้าวปั้นอายุ 14 ปีนะฮะคุณย่าชื่อว่าคุณย่าปรียานุชเนี่ยแหละครับคุณย่าบอกว่าเมื่อช่วงเช้าคู่กรณีก็คือคุณธวัฒน์เนี่ยซื้อโลงแล้วก็ซื้อพวงหรีดเนี่ยเอามา ช่วยเหลือนะฮะเป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นก่อนนะครับส่วน ในช่วงเย็นนี้เห็นบอกว่าจะมีการเดินทางมาขอรดน้ำศพแสดงความเสียใจด้วยนะฮะญาติเนี่ยก็มองว่าเรื่องนี้เป็นเหตุสุดวิสัยไม่อยากให้เกิดขึ้นนะฮะก็เข้าใจส่วนตัวของคุณย่าปริยนุชเนี่ยเขายอมรับนะฮะว่าข้าวปั้นเนี่ยเป็นคนที่ชอบจับกลุ่มกับเพื่อนไปขี่รถจักรยานยนต์ที่บ้านก็ถึงขั้นห้ามปรามนะฮะห้ามใช้มอเตอร์ไซค์เนี่ยเวลาไปโรงเรียนก็จะมีคุณพ่อเมื่อสักครู่เนี่ยไปส่งที่โรงเรียนทุกวันนะครับวันที่เกิดเหตุข้าวปั้นมาบอกนะฮะว่ามีเพื่อนเนี่ยมารับจะขอไปขี่รถเล่นข้างนอกแป๊บนึงเดี๋ยวกลับ แล้วสุดท้ายเนี่ยกู้ภัยโทรมาแจ้งข่าวร้ายนะฮะน้องถูกชนเสียชีวิต ตอนนี้ยืนยันนะครับว่าหลานเนี่ยเอาจริงๆคือหลานเนี่ยเป็นคนที่ส่วนตัวก็เป็นเด็กที่น่ารักนิสัยดีแต่พฤติกรรมที่ชอบไปจับกลุ่มไปแว้นรถเนี่ยคือไม่ได้ออกไปทุกวันคือย่าเขาบอกนะฮะ
ครับ อืม
นานๆเนี่ยจะไปครั้งและสุดท้ายเนี่ยก็คือส่วนใหญ่ไปซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนเท่านั้นคือที่บ้านเนี่ยไม่ให้ขับแล้วนะครับเอาไปฟังย่าหน่อยฮะ
อา แต่คืนเกิดเหตุเนี่ยเป็นคนขับ
ไม่ใช่ขับเป็นคนซ้อนท้าย
เป็นคนซ้อนเหรอ
เพื่อนเนี่ยมารับเพื่อนเนี่ยวัย 13 ตัวเขาเนี่ยอายุ14ข้าวปั้นเนี่ยซ้อนท้าย
อ๋อ อ๋อ ครับ
นะฮะแล้วก็ไปมอเตอร์ไซค์ไปกันสักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงเนี่ยก็เกิดเรื่องขึ้นมาเนี่ยเอาไปฟังย่าหน่อยฮะ
อืม
ขับรถมาบอกว่า เพื่อนมารับค่ะ เพื่อนมารับแล้วก็ออกไปกับเพื่อน แล้วก็ คือซ้อนท้ายไปอะปกติก็คือจะไม่ให้เขาขี่รถล่ะเพราะเรารู้ว่ามันอันตรายเด็กๆอะนะ ตอนนี้เพื่อนมารับก็เขาก็ไป แล้วกลับมาก็ประมาณน่าจะประมาณ3 ทุ่มกว่าน่ะเพื่อนขับรถมาบอกว่า ย่าปั้นเสียชีวิตแล้วเงี้ยเราก็โอ้โฮเราก็รับไม่ได้นะเราก็รับไม่ได้ <chuckles> เพราะกำลังวัยใสเนาะพูดถึงกำลังน่ารัก กำลังน่ารักเขาก็เป็นคนน่ารักเด็กๆน่ารักมาก น่ารักมากขาว น่ารักกำลังเรียนอยู่นะม.3อะกำลังเรียนอยู่เราไม่ให้ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ให้ขี่แต่ว่าเขาก็มีแอบเหมือนกันมีแอบเหมือนกันแต่ว่าถ้าให้เอาไปโรงเรียนเลยโดยขับไปเองกลับอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ให้ เราก็ยังห่วงค่ะ
ส่วนคุณธีรวัฒน์นะฮะเป็นพ่อของน้องข้าวปั้นวันนี้ก็ไปรับศพลูกชายมาจากโรงพยาบาลตำรวจก็ค่อนข้างจะเศร้าแล้วก็บอกกับนักข่าวนะครับว่าไอ้ส่วนเรื่องของคดีความนี้ก็ว่ากันไปแต่เขาติดใจนิดนึงคือเมื่อคืนนี้เนี่ยที่โรงพักเนี่ยก็ไม่ทราบว่าคู่กรณีเนี่ยคุยอะไรกับตำรวจนะฮะก็อยากฝากเจ้าหน้าที่ด้วยเพราะตอนนี้ส่งหลักฐานกล้องวงจรปิดไปให้หมดแล้วเป็นที่เรียบร้อยอยากได้ความเป็นธรรมนะครับส่วนเย็นนี้เนี่ยจริงๆมีพิธีรดน้ำศพนะฮะตอน 5 โมงเย็นเนี่ยคู่กรณีเบื้องต้นประสานว่าอยากจะเข้ามาแต่เดี๋ยวต้องรอพนักงานสอบสวนและก็สายตรวจมาประเมินก่อนเขากลัวว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยว่าง่ายๆนะฮะ
ครับ
ใช่ครับเขาก็จะจัดพิธีเสร็จ
อืม
ค่อยๆคุยกันอีกที
อืม
คุยเรื่องแต่ว่าเขาก็มีบันทึกประจำวันอะไรมาให้อยู่
ครับแล้วทางคู่กรณีได้มาพูดคุยกับพ่อยังไงบ้างครับ
โทรติดตามตลอดครับโทรหาตลอดวันนี้เขาก็แจ้งว่าจะมา
ครับ อืมแจ้งว่าจะมาแล้วเขาดำเนินการเบื้องต้นอะไรให้พ่อมั้ง
ใช่ครับใช่แจ้งว่าจะมา เบื้องต้นเขา เป็นจัดชุดดอกไม้แล้วก็ซื้อโลงซื้ออะไรให้ ใช่ครับเขาก็จ่ายส่วนแรกแล้วก็ส่วนที่มีชันสูตรเขาก็เป็นคนจ่าย
อืม เป็นจ่ายให้หมด
ครับ
ตอนนี้พ่อวิตกกังวลเรื่องคดีเรื่องอะไรบ้างไหม
ก็มีคิดกังวลอยู่บ้างครับก็มีบ้างเพราะว่าเราไม่รู้ว่าทางโน้นเขาคุยอะไรกับตำรวจป่ะ ใช่ครับผมก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงอ่ะ
อืม จะฝากถึงเจ้าหน้าที่ยังไงบ้างครับพ่อ
ก็ให้ ก็ต้องให้ จัดการแบบตรงๆนะครับ ถ้าเขาผิดก็ต้องว่าไปตามผิดนะฮะ
ครับ
แต่พอดูจากคลิปดูจากอะไรแล้วมัน
แล้ว
คือยังไงมันก็คือเป็นความประมาทของรถยนต์นะฮะใช่
ของรถยนต์ครับ
ก็ซื้อโลง
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมได้คุยกับฝั่งของภรรยาคุณธวัฒน์นะฮะคู่กรณีเนี่ยตอนนี้คือก็ค่อนข้างที่จะเครียดนะฮะเพราะว่าสามีเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดเรื่องเกิดราวแบบนี้อย่างเมื่อตอนเช้าเนี่ยก็เข้าไปเยี่ยมน้องอนาวันอายุ
ครับ
13 ปีที่เป็นคนขี่รถจักรยานยนต์ให้เขาปั้นซ้อนท้ายเนี่ย ตอนแรกเนี่ยอาการสาหัสตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะแต่ว่าพอเขาเนี่ยหลังจากกลับบ้านจากการเยี่ยมน้องเนี่ยปรากฏว่าทางสายตรวจทางเจ้าของคดีเนี่ยเขาโทรมาแจ้งกับทางด้านของคุณธวัฒน์ว่าน้องเสียชีวิตเมื่อช่วงเช้าแล้วนะฮะ
ครับ
ก็ไม่อยากจะให้เกิดขึ้นส่วนวันนี้จริงๆเนี่ยตั้งใจว่าจะไปรดน้ำศพแต่จากเมื่อคืนเนี่ยที่ดูแล้วคือตอนแรกเนี่ยกลุ่มของเพื่อนน้องเขาเนี่ยก็พยายามที่จะปลีเข้ามา รุมมาตุ้มอ่ะในช่วงเกิดเหตุเนี่ยเขาก็เกรงว่าสถานการณ์มันอาจจะยังไม่คลี่คลายเท่าไหร่เนี่ยคือไปอาจจะมีความชุลมุนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวภรรยาเนี่ยจะไปพิธีรดน้ำศพให้เอง
อืม อ่า คือหมายว่าคนขับรถเนี่ยไม่กล้าไปเดี๋ยวกลัว
คือ
โดนเพื่อนผู้ตายเนี่ย
คนขับรถเนี่ยอยากจะไปแต่เมียเบรกไว้ก่อนเพราะเมื่อคืนเนี่ยเกือบโดนลุมกระทืบ
ทำร้าย ไม่ จะไปทำร้ายเขาอะดิ
ครับนะ
พวกเพื่อนของผู้ตายอะนะครับ
ครับ ว่ากันไปฮะ
อืม วันนี้จะมาที่วัดไหมครับ
ก็พี่ธวัฒน์คงไม่ได้ไปอะค่ะเพราะว่าเราจะแต่เราอะตัวเราไปค่ะพี่
อืม อืมของพี่เป็นแฟนเขาอะเนาะ
ตัว ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเรากลัวความรุนแรงของเด็กวัยรุ่นนะคะ
อ๋อ อืมมันอ๋อเมื่ออย่างเมื่อวานก็เกือบจะวุ่นวายชุลมุนใช่ไหมครับ
ใช่เห็นเขาว่าเด็กวัยรุ่นเยอะมากเราก็เลยต้องพาพี่ธวัฒน์อะค่ะ
อืม
เราก็เลยต้องพาพี่ธวัฒน์ไปโรงพักก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแต่ตอนนี้เขาเป็นไงบ้างครับเขา
อืม
โอเคไหม หมายถึงว่า
ก็
อืม
ไม่ค่อยดีอะพี่มันก็
ตกใจเนาะ
แย่ๆอะพี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่มันเราก็ไม่อยากให้เกิดมันเราก็ไม่รู้จะทำยังไงอะ
อืม อืม มันเป็นเหตุสุดวิสัยใช่ไหม อืมวันนี้จะมา
นี่นะครับ
คือเหตุการณ์นี้ก็มีผู้เสียชีวิต2รายคือตอนแรกเนี่ยสาหัสไป1แต่ในเนี้ยก็เดี๋ยวก็ต้องว่ากันไปเพราะว่าทางพนักงานสอบสวนก็ต้องแจ้งเรื่องของคดีเนี่ยมันเพิ่มเป็นคนเสียชีวิตละ
ครับ ครับ
นะครับ
คนขับรถเขาบอกว่าเขาไม่เห็นเนี่ยเข้าใจว่ามอเตอร์ไซค์ของผู้ตายไม่ได้เปิดไฟหน้า
ครับ ใช่
ถ้าดูจากกล้องวงจรปิด
คือเมื่อสักครู่เนี่ยภรรยาของ คุณธวัฒน์เขาบอกเลยว่าคือมันไม่เห็นจริงๆคือมันมืดแล้วก็ให้ดูกล้องวงจรปิดเขาบอกว่ามันไม่เปิดไฟหน้า
ครับ
ก็เลยแบบไม่เห็นไงฮะเนี่ยถ้าดูจากกล้องมันก็ลักษณะคือ
คือไฟถนนเนี่ยสว่างนะ
ครับ
ดูดิ
เนี่ย
แล้วรถคันอื่นเขาเปิดไฟหน้ากันใช่ไหม
ครับครับครับ
แต่ทีนี้เนี่ยจังหวะตอนที่
อืม
มอไซค์ของเด็กเนี่ยขี่มา
เนี่ยมืดแล้ว
นะฮะ
เนี่ย
นี่ฮะ
อืม
ไฟหน้าไม่มี
ครับ
นะฮะ
เนี่ย
ก็ เขาก็เลยบอกไม่เห็นว่ามีรถมา
อืม ครับ
นี่นะฮะมาแบบมืดๆมาเลยนะ
เนี่ย อืม
แล้วก็ขี่มาเร็ว
ครับ
นี่แหละก็ไม่คือมันก็เป็นเรื่องที่ไม่อยากให้ใครเกิดไม่อยากให้เกิดกับใครอะ
ครับ ครับ
เรื่องความตายเรื่องอุบัติเหตุแต่ว่าเนี่ยก็เป็นอุทาหรณ์เหมือนกันว่าเนี่ย
อืม
เด็กวัยรุ่น ออกไปขี่มอเตอร์ไซค์นอกบ้านเนี่ย
ครับ
มีความเสี่ยงจะเกิดอันตราย
ครับ
นะเพราะบางทีจับกลุ่มรวมกันขี่รถไวขี่รถเร็วนะฮะ
อืม
แล้วก็ ถึงจริงๆยังไม่ถึงวัยทำใบขับขี่ด้วยซ้ำไปเนี่ย 13 14นี่นะครับ
ครับ อืม
ทีนี้พอเกิดเหตุขึ้นมาเนี่ยคนที่เสียใจที่สุดก็ พ่อแม่
อืม
ปู่ย่าตายายนะฮะ
ครับ
ต้องร้องห่มร้องไห้เสียใจนะครับ
อืม
อ่ะก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับก็เป็นอุทาหรณ์ให้กับบ้านอื่นๆดูแลบุตรหลานให้ดีๆ
ครับ ครับ อืม
นะฮะ